บำรุงความกำหนัดแบบคนตายด้านน่ะนะ <laughs> จังใดก็บ่หือบ่อื้ออีหล่าว่าดีบ่
ดีมากๆเยี่ยมที่สุดเลยค่ะ
สวัสดีครับอีสานบ่เจ้าครับมาเบิดครอบครัวเลยมื้อเนี่ย
สวัสดีค่ะ
<laughs> ในป่านะครับ เก็บเห็ดก่อน อันนี้กะเห็ดงัดเอาเลย <laughs> ตายด้านความกำหนัดต่ำฟังดีๆเข้าป่ามาหาสมุนไพรบำรุงความกำหนัดสำหรับผู้ใดบางคนหลายๆคนเลยแหละนะที่เป็นอยู่ทุกมื้อนี่ <laughs> รวมถึงเจ้าพร้อมเลย <laughs> แม่นบ่ <laughs> แบบคนตายด้านน่ะนะ <laughs> จังใดก็บ่หือบ่อื้อ <laughs> นิ่งเซยแล้วสิใส่สมุนไพรตัวใดทำแบบใดก็ต้องมาหาในป่านี่นะพี่น้องมา <laughs> มาน้ำข่อยเลย
เจอแล้วค่ะ กระชาย กระชายป่าค่ะ นี่ค่ะ มาดูเลยค่ะ
นี่กระชายป่านะพี่น้องนะ
นี่
นี่ให้เบิ่งชัดๆนะครับต้นก็สิเป็นจังซี่นะครับก็ก็
ต้นแดงๆค่ะ
คล้ายกับกระชายบ้านเฮาธรรมดานั่นแหละนะครับเพียงแค่มันอยู่ในป่าเบิ่งโคนมันนะครับ นี่โคนมันหรือว่ากกมันหรือว่าเง่ามันน่ะนะ
เป็นป่าเลยค่ะ นี
นี่โอ้โหหลายคักนะครับ
่
กระชายป่าเอาสิให้อีหล่าเป็นคนขุดเนาะครับเนาะ <laughs> ขุดอีหล่า <laughs> นะครับขุดลงไปงัดแม่อีหล่า งัดบุย <laughs> นี่คือกระชายป่านะครับเขาขุดได้นะครับเบิ่งนี่หัวก็สิเป็น ลักษณะนี่เลยนะครับ เดี๋ยวอีหล่าถือดูสวยงามบ่ล่ะ <laughs> นะครับเป็นหัวเป็นหัวเลยนะครับอีหล่าขี้เบิ่งให้มันเบิ่งเห็นหัวดีๆดู แค่ดินออกดีๆดู เออ แบบนี้เลยนะพี่น้องก็หัวสิออกสั้นๆแน่นะครับ สั้นกว่าไอ้ ไอ้บ้านของบ้านนะครับมันก็ออกตุ๊ปุนะครับต้นจังซี่มันก็เอาไปลวกกินกับแก้วกินกับเอ็ดเอียงก็ได้นะพี่น้องนะกินกับน้ำพริกนะครับเอาไปลวกก้อนอ่ะนะแล้วก็กินที่ลำต้นมันแซ่บนะครับอันนี้แซ่บอีหลี
ใครตายด้านตามต่อกับอีสานบ่เจ้าได้เลยค่ะ
สูตรนี่ควรเอาเงาของมันเลยนะครับบ่แม่นหัว หัวจังซี่เขาเขาบ่เอาก็ได้แต่ว่าเอาเงามันสิดีกว่านะครับเงาแบบนี้นะครับ เงานี่ เงาของมันเลยแหละนะครับเอาเงากระชายปลานี่นะไปบวกกับ ใบหญ้าขัดมอนหรือว่าที่ คนผู้เฒ่าผู้แก่บ้านเขาเอามาตัดทำเป็นไม้กวาดนะพี่น้องนั่นแหละใบของหญ้าขัดมอนเนี่ยครับต้นขัดมอนนะครับที่เอาไปทำไม้กวาดนะแล้วโดยแผนไทยเขาให้เอา ไอ้ใบเนี่ยปริมาณเท่ากับกระชายป่าไปต้มดื่มนะครับ การต้มกะเขาก็ทุบหัวอันนี้นะครับ ทุบหัวไอ้กระชายป่าแล้วก็ต้มให้น้ำเดือดเท่านั้น แล้วก็กินจิบเป็นน้ำชาเป็นประจำเท่านั้นเองนะครับ กินเป็นประจำกะสิช่วยบำรุงความกำหนัดเหมาะสำหรับแบบคนกามตายด้านนะพี่น้องนะ อันนี้ดีมากๆเลยนะครับ สูตรนี้นะเดี๋ยวกะสิมีคำถามตามมาว่าใส่กระชายบ้านได้บ่ความจริงอีสานบ่เจ้าก็คิดว่าได้นะพี่น้องเพราะว่าไอ้กระชายบ้านนี่ก็น่าเสียวมาออกจากป่านี่แหละไปปลูกนะครับ <laughs> บ่น่าสิต่างแตกต่างกันเท่าใดนะกะลองเฮ็ดเบิ่งถ้าผู้ใดเป็นอาการตามที่ว่านะพี่น้องอันนี้มันก็บ่ได้เสียหายหยังดอก <laughs> ดีกว่าปล่อยให้มันนอนจูรูอยู่ <laughs> อันนี้ก็สิเป็นความสุขทางครอบครัวนำบ่ว่าแม่บ้านหรือว่าพ่อบ้านนะครับก็ลองเทสเบิ่งได้นะครับบ่ยากดอก อีหล่าว่าดีบ่
ดีมากๆเยี่ยมที่สุดเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
<laughs>